มาเมโลดี้พบกับดอร์ทมุนด์ ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมานะครับ มาดูที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า นัดมาเมโลดี้ชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ ล่าสุดในรายการนี้มาเมโลดี้เอาชนะอุนซันฮุนไดมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ห้า นัดมีชนะ สี่ ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ ล่าสุดในรายการนี้เสมอกับฟูมิเนเซ่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถูกยกเครดิตให้ต่อครึ่งลูกครับเพราะชื่อชั้นเหนือกว่าในฐานะตัวแทนจากบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่จากนัดแรกตอนเสือเหลืองเสมอกับฟูมิเนเซ่ศูนย์ประตูศูนย์ดูเหมือนลูกทีมของโควัตจะเล่นไม่ค่อยออกหลังจากล้างสนามมานานตั้งแต่ปิดฤดูกาลโดยปล่อยให้คู่แข่งจากบราซิลมีโอกาสยิงไปถึง สิบสี่ ครั้ง แต่ดอร์ทมุนด์ออกอาวุธเพียงแค่ เจ็ด ครั้งเท่านั้นครับ จึงมองว่าวันนี้เปิดช่องลุ้นให้มาเมโลดี้ซันดาวจะมากกว่าครับ ซึ่งนัดก่อนก็เฉือนเอาชนะอุนซัน เอฟ ซี ไปได้หนึ่งประตูศูนย์แถมครองเกมเหนือกว่าและสร้างโอกาสยิงได้ถึง สิบสี่ ครั้ง ดูแล้ววันนี้เชียร์รองดีกว่าครับ ผมให้มาเมโลดี้ซันดาวยันเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ